สวัสดีครับ ติ่ง TIY ครับ ช่วงนี้นะครับโควิดก็ระบาดที่ปักกิ่ง ผมก็ไม่ได้มีโอกาสไปทดสอบหรือทดลองรถข้างนอกนะครับ เราก็อยู่บ้านระมัดระวังตัวกัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปพบกับ BYD Han ปี 2022 ซึ่งก็เป็นช่วงเดียวที่ผมไปถ่าย BYD ถังปี 2022 นะครับ เราจะไม่ได้ทำการทดลองขับ แต่จะเป็นตัว preview ที่เข้ามาโชว์ที่โชว์รูมใกล้บ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ามันน่าสนหรือเด็ดกว่าตัวเดิมแค่ไหน ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
วันนี้เราจะมาดู BYD Han รุ่นปี 2022 กันแบบไวๆนะครับ เราได้ทำการรีวิวและทดลองขับ BYD Han รุ่นก่อนหน้านี้ไปแล้ว ใครที่ยังไม่ได้ชมก็ไปชมในลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นใหม่นี้จะมีความแตกต่างกับรุ่นก่อนหน้าอยู่หลายจุดครับ ซึ่งรุ่นใหม่นี้จะยาว 4,995 มิลลิเมตร กว้าง 1,910 มิลลิเมตร สูง 1,495 มิลลิเมตร ถ้าเทียบแล้วก็จะยาวกว่ารุ่นก่อน 15 มิลลิเมตร ส่วนมิติอื่นเท่ากัน ฐานล้อนั้นเท่ากันที่ 2,920 มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยว 6.15 เมตรเท่ากัน มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศเท่ากันที่ 0.233 ใช้ยาง 245/45 R19 พร้อมล้ออลูมิเนียม 19 นิ้วแต่มีดีไซน์แตกต่างกันเล็กน้อย รุ่นใหม่นี้มีการเพิ่มกำลังมอเตอร์ด้านหน้าเป็น 180 กิโลวัตต์หรือ 245 แรงม้า ส่งแรงบิด 350 นิวตันเมตร ในรุ่นขับ 4 นั้น กำลังของมอเตอร์ด้านหลังเท่ากันกับรุ่นก่อนที่ 200 กิโลวัตต์หรือ 272 แรงม้า ส่งแรงบิด 350 นิวตันเมตร ทำให้รุ่นขับ 4 ตัวใหม่นั้นมีกำลังรวมถึง 380 กิโลวัตต์หรือ 517 แรงม้า ส่งแรงบิดรวมที่ 700 นิวตันเมตร มีน้ำหนักมากกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย รุ่นมอเตอร์เดี่ยวหนัก 2,100 กิโลกรัม รุ่นขับ 4 หนัก 2,250 กิโลกรัม ทุกรุ่นรองรับน้ำหนักเพิ่มได้ 375 กิโลกรัม แต่ถึงจะหนักขึ้นในรุ่นขับ 4 ก็ยังทำเวลาได้ 3.9 วินาที ในการเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนรุ่นขับหน้าก็ทำเวลาเท่ากันกับรุ่นก่อนที่ 7.9 วินาที น้ำหนักที่เพิ่มขึ้นนั้น ส่วนหนึ่งก็มาจากปริมาณของแบตเตอรี่ที่มากขึ้น โดยจะใช้แบตเตอรี่ขนาด 85.4 กิโลวัตต์อเวอร์แบบ blade battery LFP ขนาด 150 แอมป์อเวอร์ มาต่อกันแบบอนุกรม 178 เซลล์มีแรงดันรวม 569.6 โวลต์ โดยรุ่นขับหน้าวิ่งได้ 715 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน CLTC และรุ่นขับ 4 วิ่งได้ 610 กิโลเมตร ตามมาตรฐานเดียวกัน ใช้ช่วงล่างด้านหน้าของแม็กเฟอร์สัน ด้านหลังแบบ multi-link อิสระ และในรุ่นขับ 4 จะสามารถปรับความนุ่มและแข็งของช่วงล่างได้ ซึ่งรุ่นก่อนหน้านี้ทำไม่ได้ อีกอย่างที่แตกต่างจากรุ่นก่อนคือไฟท้ายที่เปลี่ยนจากกรงเล็บมังกร มาเป็นไฟท้ายทรงใหม่ที่ทันสมัยมากขึ้น และมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็น การเปลี่ยนเลนอัตโนมัติ การตรวจจับสภาพจราจรบนแยกและหยุดอัตโนมัติ การเบี่ยงระยะออกจากรถบรรทุกหรือรถขนาดใหญ่ และระบบควบคุมให้อยู่ในเลน สีตัวถังมีให้เลือก 5 สีคือ สีขาว สีดำ สีเทา สีน้ำเงิน และสีแดง ส่วนสีภายในมีให้เลือก 2 สีคือ สีน้ำตาลส้ม และน้ำตาลเทา ส่วนราคาในจีนก่อนรับเงินสนับสนุนนั้น รุ่นขับหน้าเริ่มต้นที่ 282,274 หยวน หรือประมาณ 1,450,000 บาท ส่วนรุ่นขับ 4 299,940 หยวน หรือประมาณ 1,540,000 บาท เจ้าของมือแรกได้การรับประกันตลอดอายุการใช้งาน สำหรับแบตเตอรี่ มอเตอร์ และระบบควบคุมไฟฟ้า โดยจำกัดระยะไม่เกิน 30,000 กิโลเมตรต่อปี ส่วนการรับประกันการซ่อมแซมตัวรถอื่น ๆ อยู่ที่ 6 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตร รู้พอประมาณแล้วไปดูตัวจริงกันเลยครับ
โอเคครับ เราก็อยู่ที่ BYD Shop ไม่ไกลจากบ้านผมเท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยววันนี้ต่อยอดจาก BYD ถัง 2022 เรามาดูฮั่นกันบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยมองเผินๆแล้วเนี่ยก็จะมีลักษณะใกล้เคียงกันกับฮั่นรุ่นปี 2020 ที่เราไปลองกันมานะฮะ ทางซ้ายสุดสีแดงนู่นก็จะเป็นฮั่นปี 2020 นะครับ ตัวสีขาวตรงกลางเนี่ยก็คือ BYD Qin Plus EV นะครับ ที่เราไปลองขับกันมาก่อนหน้านี้ แล้วตัวขวาสุดเนี่ยสีเทาก็จะเป็น BYD Han รุ่นปี 2022 ตัวล่าสุดนะครับ ถ้าเทียบขนาดนะครับก็จะยาวกว่าตัวก่อนเนี่ยนิดเดียวเท่านั้นเองประมาณเซนกว่าๆเท่านั้นนะครับ ส่วนอื่นเนี่ยเท่ากันหมดเลย ล้อนะครับก็เป็นล้อ 19 นิ้วเหมือนกัน แต่ว่าดีไซน์จะแตกต่างไปจากฮั่นตัวก่อนนะครับ แกนล้อเนี่ยจะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันไป ดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ ด้านท้ายเนี่ยก็จะเหมือนเดิมนะครับคำว่าฮั่นซึ่งเป็นโลโก้แล้วก็มีอักษรเขียนว่า 3.9 วินะครับ Build Your Dream ก็จะแปะอยู่ด้านหลังตรงกลางเหมือนเดิมเลย ฝากระโปรงท้ายนะครับ ไฟท้ายจะทันสมัยมากขึ้นนะครับ มี V2L จ่ายไฟออกจากช่อง AC ด้านนอกด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วภายในรถเนี่ยจริงๆก็จะมี V2L ที่รองรับโหลดขนาดเล็กเหมือนกันนะครับ นี่เป็นภาพชัดๆนะครับ พอชาร์จก็จะชาร์จได้ทั้ง AC และ DC มี 2 ช่องให้เสียบนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาโชว์ที่ปักกิ่งได้สักระยะหนึ่งแล้วนะฮะ แล้วตัวที่ให้ทดลองขับเนี่ยกำลังเอาไปขึ้นทะเบียนอยู่นะครับ ถ้าเกิดได้ทะเบียนเมื่อไหร่เนี่ย เราน่าที่จะได้มีโอกาสทดลองขับ หรือขอยืมเข้ามาทดสอบเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราติดตามกัน ทุกรุ่นจะมาพร้อมกับกระจกซันรูฟแล้วก็ม่านซันรูฟเปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ และนี่เป็นตัวอย่างของกล้อง 360 องศาที่กระจกมองข้างนะครับ จะมาพร้อมกับแสงไฟ ซึ่งจะใช้เวลากลางคืนนะฮะ เวลากลางคืนเนี่ยไฟก็จะติดเพื่อให้เราดูสภาวะรอบข้างตัวรถได้นะครับ BYD Design นะครับ โลโก้นี้จะติดอยู่กับรถ BYD แทบจะทุกรุ่นที่ออกมาจากลายผลิตแล้วนะฮะ ไฟหน้าเนี่ยก็จะมีความโฉบเฉี่ยวเป็นเอกลักษณ์ตามแบบของ BYD Han เหมือนเดิมนะครับ ด้านล่างของกระจังหน้านะครับ ก็ยังเป็นจุดรับอากาศเข้าไปเพื่อควบคุมอุณหภูมินะครับ หรือระบายความร้อน กระจังหน้าเองเนี่ยก็ยังมีการดีไซน์โฉบเฉี่ยวตามเอกลักษณ์ของหน้ามังกรเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ แล้วก็จะมีกระจังหน้าอย่างที่เราเห็นด้านข้างไปเมื่อกี้นะครับ ในส่วนของกระโปรงท้ายนะฮะ เปิดปิดด้วยไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันว่าพื้นที่จะมากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เขามีกระเป๋าเนี่ยขนาด 24 นิ้ววางไว้ เดี๋ยวเราเอามาก่อนนะครับ พื้นด้านล่างเนี่ยเวลาเปิดออกมาแล้วจะเป็นที่เก็บอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆนะฮะ แผ่นเนี่ยแผ่นรองค่อนข้างใหญ่เลย แต่ว่าเราจะปรับเลื่อนความลึกไม่ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราสามารถวางถุงกอล์ฟแบบขวางหรือทะแยงได้ไหมนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกระโปรงท้ายมันจะแยกจากห้องผู้โดยสารเลย มันทึบนะครับ ก็คือเราจะต้องเก็บบางส่วนเนี่ยทางซ้ายนะครับ เพราะว่าทางซ้ายซุ้มล้อเนี่ยจะมีช่องเข้าไปอยู่นะฮะ แล้วด้านขวาของซุ้มล้อเนี่ยจะเป็นลำโพงนะครับ ฉะนั้นตรงลำโพงนี่มันจะตันนะฮะ เราต้องสอดเข้าไปด้านซ้ายแทนนะครับ ก็วางทะแยงได้ แล้วก็สามารถปิดได้โดยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ฉะนั้นไปตีกอล์ฟคนเดียวก็ยังพอไปได้ครับ ด้านหลังเนี่ยระหว่างไฟส่องป้ายทะเบียนก็จะมีกล้องนะครับ รอบคันก็จะมีเซ็นเซอร์อัลตราโซนิกนะครับในการช่วยเหลือการขับขี่และการจอดรถนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ครบครันนะครับ ด้านหน้าเองก็จะมีกล้องช่วยในการขับขี่เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเรดาร์ด้วยนะฮะ เดี๋ยวกระโปรงหน้าเนี่ยเหมือนเดิมก็คือต้องดึงแลชด้านใน2ครั้งนะครับ พอดึงแล้วเนี่ยเราสามารถยกขึ้นมาได้เลยนะครับ กระโปรงหน้าจะอยู่ตัวด้วยตัวมันเองนะฮะ ใต้กระโปรงหน้าถึงจะปิดทึบนะครับ แต่ก็ยังสามารถที่จะเติมน้ำล้างกระจก เติมคูลแลนต์แล้วก็เติมน้ำมันเบรกได้นะครับ เวลาจะปิดฝากระโปรงนะครับ ก็ดันฝากระโปรงลงมา แล้วกดไปสองข้างพร้อมๆกันนะครับ ด้ามจับเปิดประตูเนี่ยเวลาปลดล็อกแล้วมันจะดันออกมาอย่างนี้นะครับ แล้วก็ดึงเปิดได้เลยนะฮะแบบนี้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมันจะเรียบติดไปกับผิวประตูเลยนะครับ โอเค นี่ก็คือความหรูหราของ BYD Han รุ่นปี 2022 นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ข้างในตัวโชว์นะครับ ที่อยู่ที่โชว์รูม เรายังไม่ได้มีโอกาสที่จะไปทดลองขับหรือว่าเอาออกไป Test Drive หรือว่าอะไรยังไงอย่างนั้นนะครับ แต่ ผมจะพามาดูภายในคร่าวๆแล้วกันนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมปรับ ระดับความสูงนะ ผมชอบนั่งสูงๆนะครับ ชอบเห็นแนวหน้าของรถนะครับ แต่ไม่ว่าจะปรับสูงหรือต่ำยังไงก็ตามเนี่ย ตัว HUD ยังเห็นชัดเจนมากเลยนะครับ ดูจากมุมมองของท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าผมจะเห็น HUD ค่อนข้างชัดเลย จะบอกความเร็ว แล้วก็โหมดการขับขี่ เหมือนกับที่เรามองบนหน้าจอแสดงผล ด้านหลังพวงมาลัยเหมือนกันนะครับ แต่ ที่โชว์อยู่บน HUD เนี่ย ก็จะเห็นแบบข้อมูลคร่าวๆ แบบไวๆเลยว่า ตอนนี้เราเปิด Adaptive Cruise Control ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ ตั้งค่าความเร็วที่เท่าไหร่นะฮะ ปล่องแอร์เนี่ยก็จะเหมือนกับรุ่นก่อนนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี DMS เหมือนกับน้องแมวนะ Airbag นะครับ ด้านข้าง ข้างในนี้ก็หรูหราเลยนะฮะ ผมปรับเอนเล็กน้อยนะ ตัวนี้นะครับ มีไฟนะฮะ บุแบบนิ่มเดียมันจะแบบ ยุบเหมือนมีชั้นๆเล็กน้อย และถ้าเกิดเอามาบังแดดนะฮะ ตรงนี้เหลือแกลบค่อนข้างน้อยเหมือนกัน ไม่ได้เยอะนะฮะ ซึ่งถ้าเราปรับตำแหน่งเก้าอี้แล้วเนี่ย แดดไม่ส่องแน่นอนนะ ตัวนี้แกลบค่อนข้างน้อย นะ แล้วถ้าผมนั่งแบบตรงเนี้ยคือตำแหน่งที่ผมขับสบายๆนะ ตัวนี้มีปรับการรองรับลำตัวด้วยนะฮะ lumbar support ก็มีนะครับ เอาสูงขึ้นนิดนึง พวงมาลัยนะครับ 4 ทิศทางแบบไฟฟ้า นะ ประมาณนี้กำลังพอดีเนี่ยซึ่งถ้าผมปรับประมาณนี้นะครับ มาถึงขอบซันรูฟเนี่ย headroom ผมอยู่ประมาณ1กำปั้น ถ้าขยับมาทางขวาหน่อยเนี่ยก็จะประมาณ2กำปั้นนิดๆเลยนะครับถ้าเกิดเราปิดม่านซันรูฟแล้วเนี่ยแดดไม่ส่องแล้วเนี่ยก็จะเหลือประมาณกำปั้นครึ่งนะครับ เบาะเนี่ยก็คือสไตล์จะแตกต่างจากของปีที่แล้วนะฮะตัวนี้ผมคิดว่ามันทำออกมาได้ดูดีขึ้นเยอะเลย ตรงนี้มีความโค้งมนนะครับ โค้งมนนะ สวยอะดูดีนะฮะ นี่นะครับ ที่วางแก้ว2ใบนะมี USB-C แล้วก็ USB-A พอชาร์จนะครับ ตรงนี้ก็มีฉี่ wireless นะ ตัว wireless นี่เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ นี่นะครับ บอกด้วยว่าชาร์จอยู่นะครับ ชัดเจนเลยชาร์จ wireless ได้แล้วก็ด้านในเนี่ย จะไม่มีแท่นชาร์จหรืออะไรพวกนี้นะฮะก็จะมีแค่ USB อีก2ช่องแล้วก็มีช่อง12โวลต์นะครับ หนังบุมาหรูหราเลยตรงนี้เป็นอารมณ์เหมือนกับ คาร์บอนไฟเบอร์แต่เหมือนมันมี texture นะครับ texture นะ ช่องแอร์ก็เหมือนกันนะปรับ manual นะครับซ้ายขวาแล้วก็การปรับช่องว่าเปิดช่องไหนบ้างปรับบนจอเหมือนกันนะครับตามสไตล์ BYD นี่มีที่วางแว่นนะ กล้องด้านในก็มีตัว blinder นะครับแบบมาเปิดปิดได้นะ ไฟเป็นแบบสัมผัสนะครับ โอเคเลยเนี่ยนะแล้วถ้าปรับแบบลงไปลึกสุดนะฮะ เอาเบาะลงไปด้านล่างสุดเลย เอาอารมณ์เหมือนกับว่าเราขับรถยนต์สปอร์ตเลยนะครับ นี่นะล่างสุดเลยนะครับ โอ้โหมันเหมือนกับขับรถสปอร์ตจริงๆนะเนี่ยนะเดี๋ยวขอเลื่อนลงมานิดนึง เนี่ยอารมณ์เหมือนขับรถสปอร์ตอย่างเงี้ยนะฮะ ต้องเลื่อนไปด้านในหนึ่งห่างเกินไปนะ ถ้านั่งแบบลักษณะแบบขับรถยนต์สปอร์ตอย่างเงี้ยนะครับ headroom เดี๋ยวผมให้ดู1กำปั้น2กำปั้นถึงขอบซันรูฟ เกือบ3กำปั้นนะครับถึงจะถึงกระจกด้านบนนี้ถือว่าเยอะมากๆเลย ถ้าคนไหนชอบขับนั่งติดพื้นนะครับ อันนี้แล้วแต่สไตล์ละผมชอบนั่งแบบเก้าอี้สูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่ถือว่าทำพื้นที่มาได้ดี หรูเลยคันนี้นะ หรู
นี่ก็เป็นตัวอย่างการเปิดซันรูฟนะครับ เราเปิดเนี่ยมันก็จะเปิดม่านซันรูฟด้วย แล้วก็เปิดซันรูฟไปพร้อมกันเลยนะครับ ซึ่งกด1ครั้งอ่ะมันก็จะเป็นการเปิดแบบระบายอากาศก่อน แล้วกดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะเป็นการเปิดเต็มบาน กดปิดก็คือกดปิดครั้งเดียวนะฮะ แล้วก็อาจจะกดปิด ตัวเฉดตามมาก็ได้ กด1ครั้งเป็นการเปิดระบายอากาศ กดอีก1ครั้งเป็นการเปิดไปแบบเต็มบานนะครับ แต่ตัวนี้มันจะเปิดได้ไม่ค่อยกว้างเยอะเท่าไหร่นะ เปิดได้แค่นี้ แล้วก็กดอีกครั้งปิด แล้วก็กดเพื่อที่จะปิดม่านซันรูฟก็กดครั้งเดียวเหมือนกันนะครับ ทุกอย่างควบคุมไฟฟ้า
โอเค ตอนนี้เราอยู่ในตำแหน่งของเบาะด้านหลังนะครับ ซึ่งเบาะด้านหน้าเนี่ย ที่เราปรับลงมาด้านล่างสุดนะครับ แล้วก็ขยับออกไปเล็กน้อยเพื่อให้นั่งได้เหมือนกับขับรถสปอร์ตนะครับ ทีนี้พอผมมานั่งด้านหลังเนี่ย เบาะด้านหน้าเลื่อนลงต่ำสุดเลยนะ และเอนมาหน่อยหนึ่งด้วย เหลือประมาณกำปั้นหนึ่งนะครับ เนื่องด้วยมันปรับเบาะลงมาด้านล่างเนี่ย มันก็จะมีพื้นที่สอดเท้าเข้าไปเล็กน้อย ไม่ได้เยอะมากนะครับ แต่ก็ยังพอสอดเข้าไปได้ อ่ะเปลี่ยนใหม่ เบาะยังอยู่ตำแหน่งล่างสุดนะครับ แต่ว่าผมปรับเบาะถอยมาด้านหลังสุดเลยนะครับ ตอนนี้ถอยมานั่งด้านหลังสุดเลยเนี่ย มันยังเหลือพื้นที่อยู่ข้างหน้าเข่าผมประมาณ1กำปั้นเกือบ1กำปั้นนะครับ สอดเท้าเข้าไปได้เล็กน้อย เพราะว่าเบาะมันอยู่ในตำแหน่งต่ำสุดแล้ว ซึ่งถ้าเราปรับเบาะสูงขึ้นเนี่ย มันก็สอดเท้าได้มากขึ้น แต่ว่าพื้นที่ข้างหน้าเข่าก็ยังมีอยู่นะครับ นั่งสบายไหม ผมว่าก็นั่งสบายนะ เนี่ยด้านหลังเนี่ยเฮดรูมเนี่ยกำปั้นกว่านะครับ ที่สำคัญคือเบาะหลังนะครับ ปรับได้ นะ จะนั่งชันขึ้นก็ปรับยกขึ้นมาได้นะ หรือจะนั่งชิวๆอันนี้เป็นสมมตินั่งโหมดทำงานนะ ถ้านั่งโหมดชิวๆปรับเอนลงไปหน่อย นะ เห็นไหม เบาะหลังนะครับ ปรับเอนได้ ประมาณสัก20องศาได้ผมว่านะกะคร่าวๆนะครับ ถือว่าหรูหราเลย พื้นที่ถือว่าทำได้ดี ถ้าเกิดปรับขึ้นมาใหม่นะ ก็ยังกำปั้นกว่าๆนะ พื้นที่ตรงเนี้ย ถ้าลงมาล่างสุดจะเหลือประมาณ1กำปั้น มันเหมือนกับมันโค้งรับแนวเดียวกันหมดอะนะครับ ถือว่าทำพื้นที่ออกมาได้โอเค ตัวนี้นะฮะเบาะกลางเนี่ย ที่พักศีรษะปรับขึ้นลงได้นะเบาะกลางนะครับ กดปรับได้ เบาะหลังตรงนี้จะเป็นแบบสปอร์ตหมด ฉะนั้น เบาะที่สามารถปรับที่รองศีรษะได้อะมีเบาะกลางด้านหลังอันเดียว เบาะอื่นเนี่ยจะเป็นเบาะทรงสปอร์ตนะฮะ ก็จะปรับพนักพิงศีรษะเนี่ยขึ้นลงไม่ได้ แล้วถ้าตัวนี้เราเอาลงมานะฮะ จะมีที่วางแก้วนะฮะ2ใบนะครับ เป็นแบบกดสปริง ซึ่งตรงเนี้ยผมจะชอบเพราะว่า มือเราวางอยู่ตรงเนี้ย แก้วมันอยู่ในตำแหน่งที่มือเราวางไม่ถึง ฉะนั้นแก้วก็วางตรงนี้ได้ มือมันวางได้เต็มที่อ่ะนะครับ ตรงนี้ก็จะมีแพดในการควบคุมต่างๆนะ เป็นพวกแอร์นะครับ แอร์แล้วก็ ที่นั่ง ว่าเราจะปรับเอนปรับอะไรเงี้ยได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็ พวกม่านซันรูฟนะครับ ควบคุมจากด้านหลังได้เหมือนกัน นะฮะ เพราะว่าแอร์มันเป็น2โซนนะฮะด้านหน้าด้านหลังมันก็ปรับแยกกันได้หมด นะครับ แล้วควบคุมจากจอได้เลย แต่ตัวจอนี้มันก็ไม่ใช่แบบดึงออกมาได้นะ มันเป็นจอควบคุมแบบเหมือนกับวางติดกับตัว ที่พักแขนนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น ไว้วางของเล็กน้อยนะฮะ แล้วก็จะมี USB ให้อีก2ช่อง ผมถือว่าฮั่นเนี่ยให้ USB พอร์ตมาเยอะมากๆเลยนะ ด้านหน้าอย่างที่เห็นนะ2ช่อง ตรงช่องเก็บของด้านหน้าอีกนะครับ ตรงนี้อีก แล้วก็มี V2L ด้านล่างอีกนะครับนะ ให้พอร์ตมาเต็มมากนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดเดียวที่เราสามารถ access ตัวกระโปรงท้ายได้นะฮะ ตัวนี้เบาะจะพับไม่ได้ เพราะว่ากระโปรงท้ายจะแยกไปต่างหากแล้ว มันจะไม่ใช่ เป็นพื้นที่รวมกันกับตัวห้องผู้โดยสารนะครับ ฉะนั้นกระโปรงท้ายจะถูกแยกไปเลย เราเก็บของที่มีกลิ่นอะไรเงี้ย มันก็จะไม่มีผลนะ เพราะว่ามันปิดทึบหมด แต่ดูดีเลยอ่ะใช้ได้เลย ตัวนี้ล็อกไปแล้วมันก็จะติดนะครับ เยี่ยมเยี่ยมใช้ได้นะ แล้วก็หนังที่ใช้นะครับ สีเนี้ยเป็นสีเหมือนกับสีดินเผาอ่ะนะครับ ผมว่าสวยนะใช้ได้เลย ติดอย่างเดียว diamond cut ตรงเนี้ยด้านข้างอ่ะเขาน่าจะทำเป็น pattern เดียวกันไปเลยนะ เบาะหน้าเนี่ยสามารถปรับอย่างสมมติผมอยู่ด้านหลังเนี่ย ผมสามารถปรับให้เบาะหน้ามันเอนมาเป็นนอนราบได้เลยนะครับ คือแบบเลื่อนเอนเบาะขยับหน้าหลังได้หมด เบาะหลังเนี่ยเราจะสามารถ control ได้เฉพาะขยับขึ้นลงนะ เดี๋ยวผมจะขยับเบาะนี้นะ เห็นไหม เห็นไหมครับ คือเราสามารถควบคุมการขยับของเบาะขึ้นหรือลงจากด้านหลังได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าถ้าเกิดผมไปแก้ตรงนั้นให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วเนี่ย ด้านหลังจะเป็นภาษาจีนหรืออังกฤษนะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งขอไปแก้นั้นหนึ่งนะฮะ โอเค อีกจุดหนึ่งที่ผมสังเกตนะ ข้างนอกจริงๆคนเขาคุยกันมีเสียงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แต่พอปิดแล้วนี่มันเงียบมากเลย คือการเก็บเสียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ กระจกเนี่ยเป็นกระจก2ชั้นนะฮะด้านหลังแล้วก็ทินด้วย คือมันจะเคลือบมาแล้ว มันก็จะมีความทึบของมันนะฮะ ผมต้องเอาไฟมาตั้งไม่งั้นจะมืดไปหมดเลย เพราะมันอยู่ในโชว์รูมด้วยนะฮะ กระจกด้านหน้าเนี่ยเก็บเสียงก็จริงแต่เป็นชั้นเดียวนะ จะเป็นกระจกแบบหนาชั้นเดียว ด้านหลังจะเป็นแบบ2ชั้นนะครับ ทีนี้ผมไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นภาษาอังกฤษ ด้านหลัง มันก็เป็นภาษาอังกฤษครับ ฉะนั้น UI ทั้งหมดเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดนะฮะ Backlight Auto Lock System อะไรเนี่ยทุกอย่างบอกหมดเลย Adjustment Heat Ventilation นะ ตัวนี้ปรับเบาะ ให้มันเป่า ระบายอากาศได้ แล้วก็ทำความร้อนได้ด้วยนะครับ ถ้าเราเปิด ventilation หรือการเป่าอากาศเนี่ยมันจะดับฮีเตอร์นะ เนี่ยตอนนี้เย็นขึ้นมาแล้วนะครับ นั่งสบายนะสบายครับสบาย หน้าร้อนเนี่ยเราเปิด ventilation นั่งสบายเลยแทบไม่ต้องเปิดแอร์เลยเย็นอะเย็นนะครับแล้วก็ ถ้าเป็นหน้าหนาวเราก็เปิดเป็นฮีเตอร์มันก็จะปิด ventilation มันไม่ให้เป่าเพราะว่า เปิดฮีเตอร์เนี่ยมันจะเป็นการให้ความร้อนบนที่นั่งไม่ใช่เป็นการเป่าลมร้อนบนที่นั่งนะครับ การเป่าลมเนี่ยมันจะใช้ระบายอากาศช่วงหน้าร้อนเท่านั้นนะใช้ได้ครับออกแบบมาดีเลย แล้วปรับได้ทั้งสองข้างนะครับ เพียงแต่ว่าไอ้การ control ตรงเนี้ยเราปรับ ที่นั่งด้านหน้าได้เฉพาะการเอนเบาะแต่เราจะไปปรับพวกแบบ การ เป่าอากาศหรือว่าการทำความร้อนของเบาะหน้าไม่ได้นะฮะ มันจะมีให้แค่สองเบาะหลังแล้วก็เบาะหน้าเบาะผู้โดยสารด้านหน้าเนี่ยจะปรับเอนให้เขาได้ง่ายๆนะครับ มันมีแบบโหมดให้ปรับให้นอนเลยอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอะ ตัวที่เนี่ยจริงๆจากด้านหลังเนี่ยเราสามารถปรับควบคุมตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับว่าเดี๋ยวเราจะปรับให้คนนั่งด้านหน้าเนี่ยเลื่อนไปด้านหน้าด้านหลังอะไรเงี้ย เราปรับจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้มันจะปรับขึ้นลงไม่ได้ จะปรับขึ้นลงเราจะต้องไปปรับตรงคนที่นั่งด้านหน้าจริงๆอะนะครับ แล้วก็เอนได้ทีนี้เราจะมาลอง การปรับเอนนอนดูนะครับ ตัวนี้เลย มันก็ไม่ถึงกับนอนนะมันแค่เอนเฉยๆ นะฮะ แต่ถ้าจะเอนเราก็ปรับเอนให้เขาได้เพิ่มเติมแล้วกันนะ อันนี้คือ เบาะที่เอนสุดแล้วนะครับ ก็เห็นว่ามันเอนลงมาเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะไปนั่งตรงนั้นให้ดูนะว่ามันเอนแค่ไหนนะฮะ โอ้โห เหมือนกับนอนนั่นแหละครับคือแบบเอนมากเลยนะฮะ ก็คือเราพื้นที่ด้านหน้าเหลือค่อนข้างเยอะด้วยนะ มีผมสูง172นะถ้าเกิดใครตัวสูงกว่านี้ ก็สามารถปรับ ตรงนี้ไปด้านหลังได้อีกเพิ่มพื้นที่ของขาไปได้อีกนะฮะ ฉะนั้นเวลาพัก หรือว่าช่วงที่รอรถชาร์จอยู่เนี่ย โหมดนี้ก็คือแบบ ปรับนอนได้สบาย อารมณ์จะใกล้เคียงกันกับ Queen Seat ของ Nio นะครับ Queen Seat เขาก็จะปรับเอนแล้วมีที่รองน่องเนาะแต่ตัวนี้มันจะปรับเบาะให้ลงไปด้านล่าง ฉะนั้นขาเรากับเท้าเนี่ยมันอยู่ใกล้พื้นมากขึ้น มันก็ไม่จำเป็นต้องมีที่รองเท้าหรือว่าที่รองน่องอะนะฮะ ก็คือนอนได้เลย และเอนราบมากด้วยอะคือมันจะราบมากกว่าเบาะคนขับนะครับ ใช้ได้เลย ครับเป็นไงครับ หลังจากที่ได้ชมคิดว่า BYD Han รุ่นปี 2022 เนี่ยน่าสนแค่ไหนครับ จริงๆ จะมีตัว Limited Edition อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งราคาก็แพงขึ้นมาอีกหลายแสนบาทเหมือนกัน แล้วเป็นตัวที่ไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลนะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยก็เกิน 300,000 หยวนแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถผู้บริหารสปอร์ตสุดเท่ และราคาแรงนะครับ ถ้ามีโอกาสทดลองขับนะครับ ผมก็จะไปทดลองขับทดสอบระยะรอบวงแหวน5เหมือนเดิมแล้วกันนะครับ รอติดตามชมกันแล้วกันนะครับ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ ซับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ